โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ย บัดนี้พี่น้องอวยไปสร้างลำพูไทยกับพี่น้องตึบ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 ไป เอาปลาลำไฟไส้มวนมาครับผม มวนหลายครับผม มุย โอ้ยอ่ะ โอ้ยเออได้ได้ ฟ้อนพี่น้องฟ้อนมาฟังผู้ไทยน้ำเดียวพี่น้องเอ๋ย ผู้ไทยบ้านเฮาได้สำเนียงผู้ไทยมีเว้าคือเดียว ผู้ละคนก็อยู่ทั้งสกลนครบ้านคอยพังโคน นครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์เขาวงวลิชภูมิสกลครับผู้ไทยน้ำเดียวพี่น้อง โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ย ให้เด่นเฮ้ยอย่าที่ละ เฮ้ยอย่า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 เออเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยยา เฮ้ยยา
เอาละเอาเดี๋ยวให้ล่ำก่อนใจนะให้รู้มันกูจะไปล่ำพี่ โอ้ โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยคือฟอนงานแต่มาวันนี้ สองนาที ไม่นอตื่นตั้งแต่ดอกตีห้า รอพี่สิมารับ จับกระเป๋าดอกนั่งซึมมือกำดอกย้ำเศร้า ยับเงาเงายับเห็นหาโอ้ยขี้สูงแต่นอพี่ ย่านคอยตายอยู่หานี้ ย่านคอยตายอยู่หานี้ เด้อน้องให้ทรงเบิ่งนันดา เจ้าเอ๋ย โอ้ยมวน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย อ่ะอ่ะป้ามาที่ไหนกลับไป เราท่านอ่ะ โอ้ขอบคุณหมอลำไฟไส้ครับนี่คือสาธิตหน่อยหลวงพ่อกุดกับผม จบจากไสบหูกับผมนัดเซโลเอสกับแมนกับผมกาฬสินธุ์กับแมนกับผมจักจบจากไสกับผม <laughs> หมอลำไฟไส้ทำไมสิเขาน้ำก่อนจังสิฟ้อนได้ แต่ก่อน